สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ก็จะมาดูกันว่าในวันหยุด1วันเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างนะคะ ตั้งแต่ตื่น6โมงแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อที่จะออกไปวิ่ง แต่ก่อนที่จะออกไปนะคะ เราก็จะ บำรุงเส้นผมก่อนด้วยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หลังจากนั้นก็จะเดินออกกำลังกายที่สนามหน้าหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีเฮเซล วิ่งตามทุกเช้าเลยนะคะ ก็จะลิ้นห้อยกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นเมื่อกลับออกจาก กำลังกายเสร็จเราก็จะ คูลดาวน์ร่างกายก่อนหน่อยนะคะ ก่อนที่จะอาบน้ำแล้วก็โดยการทำความสะอาดกวาดบ้านนะคะ ด้านหน้า หมู่ บ้านของเรานะคะ ซึ่งจะมีใบไม้ร่วงหล่นแล้วก็ใช้เวลานี้ในการทำความสะอาดนะคะ เฮเซลก็ไม่น้อยหน้า อยากอยู่ร่วมกระบวนการทุกอย่างนะคะ หลังจากนั้นนอกบ้านแล้วเราก็เข้ามาในบ้านกัน อันนี้หลักใหญ่ใจความก็จะเป็นหญ้าเทียมนะคะ แล้วก็จะมีขนเฮเซลที่ ร่วงหล่นเราก็จะมากวาด เสร็จแล้วก็จะให้อาหารปลานะคะ จะมีปลาอ่างปลาอยู่ตรงนี้แล้วก็จะให้อาหารของเขานะ หลังจากนั้นก็จะมีรดน้ำต้นไม้บ้างนะคะ เฮเซลก็จะตามติดตลอดเวลา อันนี้จะเป็นสวนหย่อมเล็กๆน้อยๆของเราหน้าหมู่บ้านเอาไว้ปาร์ตี้นะคะ นอกจากการทำความสะอาดนอกบ้านแล้วเราก็ขยับเข้ามาด้านในนะคะ ปัดกวาดเช็ดถูก็จะมีฝุ่น แล้วก็เศษผมบ้างนะคะ ทุกซอกทุกมุมเราก็จะทำความสะอาดนะคะ อย่างลึกซึ้งทีเดียว ทั้งห้องนอนด้านนอก นอกจากนั้นแล้ว เราก็จะมีการถูนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อด้วย Magic Clean นะคะ อันนี้ ก็จะด้านนอกด้านในห้องด้วย อันนี้ก็จะทำเป็นประจำ ถ้าทำความสะอาดหนักหน่อยก็สัปดาห์ละครั้ง แต่ว่าทุกๆวันเราก็จะกวาดถูอยู่แล้วนะคะ อันนี้ เสร็จจากกวาดบ้านถูบ้านนะคะ เราก็จะ เข้ามา ห้องน้ำสระ ผมนะคะ อย่างสะอาดเพื่อที่จะ ซับให้แห้งหรือว่าหมาดๆนะคะ ด้วยผ้าขนหนู จากนั้นเราก็จะหมักใช้เวลานิดนึงนะคะ หมักผมด้วยนมจืดเมจินะคะ เพื่อสร้างความแข็งแรงให้ผม ไม่ให้ร่วงง่าย แล้วก็เงางามด้วยนะคะ สัปดาห์ละครั้ง ก็จะหมักไว้นะคะ ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็จะทั่วให้ทั่วๆหัวเลยนะคะ จุ่มจุ่มจุ่มแล้วก็ทั่วๆหัว ประมาณนี้นะคะ มันก็จะมีสรรพคุณที่จะเพิ่มโปรตีนให้กับผมเราทางตรงนะคะ อันนี้เสร็จแล้วก็คลุมด้วยผ้ายางแล้วก็มัดศีรษะไว้แบบนี้ แล้วก็ไปทำงานอย่างอื่นได้อีกนะคะ อันนี้ก่อนอื่น หลังจากนั้นเราก็จะมาล้างหน้าเพื่อที่จะไปมาร์กหน้ากันนะคะ ก่อนมาร์กหน้าเราก็ต้องล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ นี่อันนี้ด้วยโฟมล้างหน้ากันทีนี้พอล้างหน้าเสร็จแล้วเราก็มามาร์กหน้าด้วยตัวยาพิเศษที่เราทำขึ้นเองนะคะ ส่วนผสมก็จะมาจากขมิ้นดินสอพองน้ำมะขามนะคะ หลักๆเลย อันนี้มาร์กลงไปอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งนะคะ จะช่วยให้รูขุมขนเล็ก แล้วก็จุดด่างดำบนใบหน้ามันจะจางๆนะคะ ยิ่งเราอายุมาก มีละมีหรือว่ารอยด่างดำมันก็จะเยอะขึ้น ฉะนั้นตรงนี้มันจะไม่ทำให้เราไม่มีฝ้า แล้วก็สุขภาพผิวดีด้วยนะคะทุกคน มันจะอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับเท่าคลินิกหรอก แต่ว่ามันรู้สึกได้ว่ามันมีสุขภาพค่ะ พอทำมาร์กหน้าเสร็จก็ทิ้งเอาไว้แบบนั้นนะคะ ก่อนหน้านั้นเราปั่นผ้าเอาไว้แล้วก็มาเอาผ้าออกจากเครื่องซักผ้าเพื่อที่จะนำไปตากด้านนอกบ้านหลังบ้านของเรานะคะ ปั่นไปแล้วแหละถังหนึ่งแต่ว่าอันนี้ก็จะมีอีกถังสุดท้ายที่เราปั่นก็จะเอามาตากวันนี้ดีหน่อยแดดนะคะทำให้เสื้อผ้าเราแน่นอนไม่เหม็นอับ อันนี้ก็ตากผ้าไปอย่างสบายใจ เพื่อที่จะรอให้ผมเข้ากับครีมนวดแล้วก็หน้าตาที่มาร์กไว้ก็ทำไปแบบนี้เรื่อยๆในระหว่างนั้นเริ่มหิวข้าวเราก็มานึ่งข้าวกันนะคะ นึ่งข้าวเหนียวเรามี plan พอดีเราทำปลาร้าสับเอาไว้ เสร็จแล้วในระหว่างนึ่งข้าวเราก็ไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จกลับมาก็ข้าวนึ่งเสร็จพอดีพร้อมกินข้าว กว่าจะเสร็จงานนะคะ ก็ประมาณ 11 โมงแล้วก็มานั่งกินข้าวข้าวเหนียวนะคะ เนื้อย่างเสือร้องไห้หลังจากกินข้าวเสร็จเราจะไม่ได้นอนนะคะ แล้วก็มานั่งเช็คอีเมล แล้วก็ทำงานที่คงค้างจากวันศุกร์นิดนึงนะคะ ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะให้อาหารย่อยเพราะว่าบางอย่างงานที่บริษัทเราทำไม่ทันนะคะ แล้วก็จะมาเคลียร์กันวันเสาร์อาทิตย์วันละ 2 ชั่วโมงบ้าง 3 ชั่วโมงบ้าง หรือบางทีก็ปาไปครึ่งวันนะคะ ก็เมื่องานเสร็จแล้วเราก็จะมาพักผ่อนกายาในมุมนี้ของเรานะคะ ก็เล่นมือถือไปเล่น iPad ไปบางทีเราก็นอนหลับคาโซฟานั่นเลย นี่คือกิจกรรมวันหยุดของหนูหินนะคะ